ไม่รอด
อย่าเคืองนะที่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
การแสดงไงการแสดง
พี่เบล พี่เบลค่ะ
จ้า
นานๆจะเจอพี่เบล
จ้า
พี่เบลลองดูสิคะ เห็นว่าพี่เบลชอบ หนูก็ใหญ่นะคะพี่เบล
ใหญ่ก็ไม่ได้เถียง นี่พอถอดชุดปุ๊บนี่
เป็นไงคะ
ใหญ่
นี่
อีคนนู้นเหรอ
เขาเรียกนมตั้งโต๊ะ
เล่นลิเกไม่สนุกเลย
พี่ไม่ถามชื่อหนูเหรอคะ
เออ
หนูชื่อสุมายาค่ะ
เอาเอาจริงๆอ่ะ เอาเอาแบบว่าเธออ่ะชื่อชื่อมึงจริงๆอ่ะ เธออ่ะ
อ้าว
ชอบหัวหน้าชอบ เห็นกูน้ำตาไหลชอบ ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูล่ะคะ
อันนี้มาลัยอันนั้นพวงหลีดไม่เอาพวงหลีดไม่ดี
ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอา ชื่อ
สุมายาก็ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอา
หนูหนูชื่อชาค่ะชา
อุ้ยชื่อน่ารักชื่อชาชาลิตาเหรอจ๊ะ
ชาวนากิจ มึงเลยแหละ
เอาเลย
น่าจะใกล้แล้วล่ะ ไม่เอาอย่างนั้นนะอย่างนั้นเขาเต้นกันนุไม่เอาเราเอาแบบศิลปะมาโชว์ดีกว่าศิลปะทางผู้ภาค